นี่คือ Suzuki Carry ปี สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมความทันสมัยมากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น และใช้งานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งธุรกิจในเมืองและการใช้งานในพื้นที่ชนบท Carry รุ่นใหม่นี้ยังคงความแข็งแกร่งทนทานเหมือนเดิม แต่เสริมด้วยรายละเอียดที่ทันสมัยซึ่งช่วยให้ใช้งานสะดวกสบายยิ่งขึ้น ภายนอกยังคงรูปทรงกระทัดรัดเหมือนเคย เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่ถนนแคบหรือการจราจรหนาแน่น ด้านหน้ามีดีไซน์ที่เฉียบคมมากขึ้นพร้อมกระจังหน้าที่ดูเด่นชัดโดยเฉพาะสีแดงที่ดูสะดุดตาทั้งกลางแดดและในโชว์รูมหรู มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็น Carry แต่ก็มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น ด้านหลังออกแบบให้เน้นการใช้งานจริง จุดเด่นคือกระบะท้ายที่กว้างและมีขอบข้างพับได้ ช่วยให้ขนของขึ้นลงสะดวกมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสินค้าเกษตร หรือวัสดุก่อสร้างขนาดเล็ก Carry ก็พร้อมลุยกับทุกภารกิจระบบกันสะเทือนที่แข็งแรงและโครงสร้างที่ทนทานยังเหมาะกับถนนทุกสภาพอีกด้วย เครื่องยนต์ยังคงใช้ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบเบนซินให้กำลังพอเหมาะสำหรับงานเชิงพาณิชย์ทั่วไป เน้นความประหยัดดูแลรักษาง่ายและทนทานใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่จุกจิก รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ยังพัฒนาประสิทธิภาพทางความร้อนและการเร่งให้ลื่นไหลยิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารก็มีการอัปเกรดที่สำคัญ แม้ Carry จะไม่ได้เน้นหรูหราแต่รุ่นใหม่นี้มีความสะดวกสบายมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แผงหน้าปัดดูทันสมัยอ่านง่ายเบาะนั่งนุ่มขึ้นมีพื้นที่วางขาและศีรษะมากขึ้นเครื่องปรับอากาศเย็นเร็วปุ่มควบคุมอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานสะดวก แม้จะเป็นรถเชิงพาณิชย์แต่ไม่ให้ความรู้สึกเรียบง่ายจนเกินไป ในด้านความปลอดภัย Carry สองพันยี่สิบห้า มีการเสริมระบบที่จำเป็นเช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพ และถุงลมนิรภัยคู่หน้าในรุ่นหลักๆ ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการด้านความปลอดภัยของผู้ขับขี่ในยุคนี้ จุดเด่นอีกอย่างคือวงเลี้ยวแคบเหมาะมากสำหรับการใช้งานในพื้นที่จำกัดไม่ว่าจะเป็นร้านค้าขนาดเล็กรถส่งของหรือการวิ่งในตรอกซอกซอย Carry ก็สามารถลุยได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องพื้นที่ เหตุผลที่ Suzuki Carry ได้รับความนิยมในประเทศไทยมาอย่างยาวนานคือความคุ้มค่า ราคาไม่แพงประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อะไหล่หาได้ง่ายและช่างส่วนใหญ่ก็รู้จักและซ่อมบำรุงรุ่นนี้ได้ดี ในปี สองพันยี่สิบห้า Suzuki ไม่ได้เปลี่ยนแปลงจนสุดโต่งแต่เลือกพัฒนาในสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นเป็นรถที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้รถทำงานทุกวันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าตลาดคนส่งของหรือช่างซ่อมบำรุง Suzuki Carry ยังคงเป็นรถกระบะเล็กที่น่าเชื่อถือและใช้งานได้ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด เรียบง่ายฉลาดล้ำและทนทาน Suzuki Carry สองพันยี่สิบห้า พิสูจน์ให้เห็นว่า การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือคำตอบของความสำเร็จและถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่พร้อมลุยทุกวัน รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ